One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ราศีพฤษภวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีพฤษภทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วประจำเดือนมิถุนายนพ.ศ. 2567 นะคะ เหมือนเดิมค่ะอย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไร จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวค่ะ มีไลน์จิ๊บนะจ๊ะไลน์ส่วนตัวนะคะ ไม่มีแอดนะคะ แล้วก็จิ๊บได้อธิษฐานเปิดไพ่ไว้แล้ว ไม่ต้องเสียเวลาดูจิ๊บเปิดไพ่รับคำทำนายกันไปได้เลยนะคะอ่ะมาดูในส่วนของราศีพฤษภแบบโสดนะคะ โสดก่อนค่อยดูดวงให้กับคนที่มีคู่นะคะ คนโสดแบบมีคนคุยมาดูกันว่าความสัมพันธ์กับคนคุยเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างในเดือนมิถุนายนนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะพ.ศ. 2567 นะคะ เดือนมิถุนายนไพ่บอกว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างคิดมากค่ะ คิดมากเกี่ยวกับเรื่องของความรักทั้งคู่เลยความสัมพันธ์คิดเล็กคิดน้อยคิดมากคิดวนไปวนมา มีการปรึกษากันคุยกันง้อกันมีความคิดมากนั่นเองนะเลยต้องมีไพ่ง้อมีเรื่องของการง้อกันค่ะ อีกคนนึงพยายามด้วยคุยด้วยเหตุผล อีกคนนึงพยายามใช้เพื่อนฝูงในการช่วยให้ความรักประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นการคุยกันเป็นลักษณะเชิงปรึกษาคุยนั่นคุยนี่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีคนหนึ่งที่ใช้เพื่อนหรือคนรู้จักเป็นสื่อกลาง อยากให้ความรักครั้งนี้ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ยังเป็นแบบคิดมากอยู่ ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ เพราะว่าคิดมากอยู่นะคะ ยังคิดวนๆอะไรยังไงดีประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์เป็นแบบนี้สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะงั้นมาดูราศีพฤษภที่ โสดสนิทบ้างว่าความรักในเดือนมิถุนายนเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับคนที่โสดสนิทเนี่ย อาจจะเจอความรักแบบออนไลน์ หรืออาจจะเจอคนรักหรือคนที่ถูกใจเนี่ยถ้าไม่ใช่ออนไลน์คุยกันทางแชททางแอปต่างๆ ก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตเราจริงๆ แต่ว่า ไม่ได้เจอตัวจริงคุยทางออนไลน์มากกว่านะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะที่เจอกันแบบปุบปับกระทันหัน เพื่อนเชียร์มีพ่อสื่อแม่ชัก หรืออาจจะไปเจอตามงานปาร์ตี้สังคมสังสรรค์หรือสังคมใหม่ๆของคุณก็เป็นไปได้ แต่มันพบเจอกันแบบกระทันหันนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะได้ง้อขอคืนดี หรือตัวเขาอาจจะอายุน้อยกว่าเรา 5 ปีก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆในชีวิตเราที่กลับมาเจอกันอีกครั้งก็เป็นไปได้ เรากับเขารู้สึกว่าเฮ้ยพอเจอกันแล้วมันรู้สึกโหยหาหลงเสน่ห์กันผิดปกติ แล้วก็รู้สึกอยากได้คุย อยากที่จะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น อยากที่จะศึกษาดูใจ เพราะฉะนั้นราศีพฤษภมีโอกาสที่จะเจอใครบางคนแบบปุบปับกระทันหัน หรืออาจจะทางออนไลน์ก็ได้ ซึ่งหลงไหลเขาหรือเธอคนนั้นมากเป็นพิเศษ และมีโอกาสที่จะได้คุยได้ทำความรู้จักกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นราศีพฤษภที่เป็นโสด มีแนวโน้มว่าจะเจอใครบางคนแน่นอนค่ะในเดือนมิถุนายนนี้ ก็ขอให้ถูกใจแล้วก็ยาวๆนะ เปลี่ยนเป็นคนคุยแล้วก็คบกันยาวๆก็แล้วกันนะ เอาเป็นว่าเดือนนี้ราศีพฤษภมีแนวโน้มจะเจอใครบางคนนะคะอ่ะงั้นมาดูกันต่อเลยค่ะว่า คนที่เข้ามาใน ราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนเนี่ย คนที่เข้ามาสานความสัมพันธ์เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นลักษณะเหมือนคนที่พรหมลิขิตเอาไว้ นะคะ เป็นลักษณะเหมือนกับทุกอย่างมันลงล็อกมากเลย แล้วก็ดูเหมือนรูปร่างหน้าตาการศึกษาหรือทุกสิ่งทุกอย่างของเขาว่ามันดีไปหมดแล้วค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มองโลกแง่ดีไพ่ใบนี้มันแปลว่าเขาหรือเธอคนนั้นค่อนข้างมองโลกแง่ดีมากๆ เป็นคนที่มีจิตใจดี อาจจะไม่ได้สนใจเรื่องวัดธรรมะธรรมโม แต่จิตใจเขาดี ดีโดยพื้นฐาน ค่อนข้างจะเป็นคนเมตตา เห็นใจคนอื่นนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดในวันจันทร์ หรืออาจจะเป็นคนเซนซิทีฟ หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานสายศิลปะ ครีเอทีฟ หรือโหราศาสตร์ หรือเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับก็เป็นไปได้ด้วย เขาค่อนข้างที่จะไม่ได้เปิดเผยอารมณ์มากนักนะคะ ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกมากนักเขาหรือเธอคนนั้นนะ เป็นคนที่สามารถปรับปรุงตัวได้เสมอ ถ้าคุณบอกเขาว่าไม่ชอบอะไร เขาก็จะเปลี่ยนแปลงและแก้ไขปรับปรุงโดยทันที เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยอาจจะยังมีปัญหาเกี่ยวกับคนอื่นๆ เช่นพ่อแม่พี่น้องหรือยังมีความรักที่คาราคาซังอยู่ก็เป็นไปได้ด้วย เขาหรือเธอคนนั้นเข้ามาในลักษณะของเพื่อนก่อนค่ะในเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภอาจจะเจอคนที่มีลักษณะแบบนี้เข้ามาในเดือนมิถุนายนนะคะมากขึ้น โอเค งั้นมาดูกันต่อว่าไพ่จะแนะนำว่าราศีพฤษภเนี่ยควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในเดือนมิถุนายนนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าราศีพฤษภคะไพ่บอกว่าความรักของคุณอาจจะดูน่าเบื่อหน่อยนะช่วงนี้เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งคิดอะไรหรือยังไม่มีการเปิดเผยความรู้สึกแน่ชัดเลย ถึงแม้ว่าคุณจะเจอใครบางคนที่รู้สึกว่าน่าจะใช่ รู้สึกว่าจะดี แต่ว่าความสัมพันธ์ไม่ก้าวหน้าเลย มันเป็นความรู้สึกที่เฉยๆก็ดีแหละ แต่ก็ยังไม่ได้ก้าวหน้าอะไร และตัวคุณเองก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายนัก เพราะว่าคุณเองก็ยังไม่มีเวลานะคะ เพราะฉะนั้นความรักในเดือนนี้อาจจะเป็นเรื่องน่าเบื่อของคุณ แม้จะเจอใครบางคนแล้วก็ตามนะคะสำหรับคนโสดราศีพฤษภไพ่บอกมาแค่นี้นะคะ แต่คุณก็ยังดีนะ ยังมีโอกาสที่จะได้พบเจอใครสักคนหนึ่งนั่นแหละนะคะ ลองดูแล้วกัน ถ้ายังอยากได้ความรักอยู่ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ค่ะ สำหรับราศีพฤษภที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ยความรักของราศีพฤษภที่มีคู่แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดือนมิถุนายนพ.ศ. 2564 มาดูในส่วนของความสัมพันธ์กันก่อนเลยค่ะ ว่าราศีพฤษภที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์กับคนรักเป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้นะ ความสัมพันธ์กับคนรักจริงๆแล้วคุณนะต่างคนต่างเป็นสเปคที่ใช่ที่สุดของกันและกัน คือเป็นผู้ชายในฝันผู้หญิงในฝัน คือคนที่ใช่ที่สุดและถูกใจที่สุดรักที่สุดซื่อสัตย์ที่สุด แต่ว่าช่วงเดือนมิถุนายนให้ระวังนะคะ มีความรู้สึกแย่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์อยู่เป็นบางช่วงนะ เกี่ยวกับเรื่องของการพูดไม่จริง พูดโกหก ปิ้นป้อนกระล่อนเจ้าชู้ หรือว่าหลอกลวง การกระทำต่างๆที่นำพาให้อีกฝ่ายหนึ่งอะคิดหรือรู้สึกแบบนี้ได้อะค่อนข้างจะเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นอาจจะต้องทำตัวให้น่าเชื่อถือหน่อยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่คู่ของราศีพฤษภเป็นหรือราศีพฤษภเองที่เป็นนะคะ มันจะมีส่วนนี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณรักกันแล้วก็ถูกใจซึ่งกันและกันมาก คุณคือที่หนึ่งของกันและกัน ความสัมพันธ์เป็นแบบเพื่อนนะ อีกคนนึงก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรใช้ชีวิตชิลๆแบบเพื่อน อีกคนนึงก็รู้สึกว่าคบกันไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่อยากจะคบไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักของคุณค่อนข้างดี เรื่องราวมาดี แต่ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนให้ระวังความเศร้าความทุกข์หรือความคิดมากเกิดจากการพูดโกหกหลอกลวง ทำให้รู้สึกเหมือนกับมีกิ๊กมีชู้ พูดไม่จริง อะไรประมาณนี้ให้ระวังเรื่องพวกนี้ละกันนะคะ อย่าให้อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกแบบนี้ก็เป็นใช้ได้นะ หรือว่าตัวราศีพฤษภเองอาจจะคิดอย่างนี้กับคู่ของคุณเองก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องนี้แค่นั้นเอง อย่างอื่นโอเคหมดแล้วอะค่ะ งั้นมาดูกันต่อในส่วนของความรู้สึกนะ เจาะลึกในส่วนของความรู้สึกอาจจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ มาดูในส่วนของความรู้สึกของคู่ของราศีพฤษภนะ ซึ่งอาจจะกลายเป็นพลังงานของราศีพฤษภเองก็เป็นไปได้นะคะ ไพ่บอกแบบนี้ ความรู้สึกของคู่ของคุณในเดือนพฤษภาคม ในเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2567 เป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักไพ่บอกว่า คู่ของราศีพฤษภรู้สึกว่าราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนรักที่ใช่ที่สุดโดดเด่นที่สุดรู้สึกได้ถึงความหวานของความรักรู้สึกว่าเป็นความรักที่ดีที่สุดเลยในช่วงเดือนนี้แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะรู้สึกว่าคุณปิดบังอะไรเขาอยู่หรือเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะปิดบังอะไรคุณอยู่หรือแค่ไม่ได้พูดออกไปก็เป็นไปได้นะคะเขาหรือเธอคนนั้นรู้สึกว่า ยังไงก็ยังอยากได้ความรักครั้งนี้เป็นของตัวเองเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คู่ของราศีพฤษภสู้เพื่อให้ได้ความรักมาและคู่ของราศีพฤษภเองอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมีคำพูดที่ไม่ดีจากราศีพฤษภ มาทำให้ตัวเองเจ็บช้ำน้ำใจด้วย เพราะฉะนั้นราศีพฤษภให้ระวังเรื่องคำพูดนะคำพูดที่มันไม่ได้หยาบแต่ว่ามันกินความหมายมันทำให้เจ็บแสบเจ็บปวดนะคะ ซึ่งคู่ของราศีพฤษภก็ไม่ย่อท้อค่ะ เพราะว่าเขาพยายามที่จะอยากได้ความรักครั้งนี้มาเขาอาจจะแสดงออกชัดเจนขึ้น ว่าเขาเป็นแฟนคุณ หรือว่าสู้เพื่อไม่ให้ใครมาแย่ง หรือว่าถ้าเขารู้ว่าคุณมีความรักที่ปิดบัง เขาจะแสดงตัวเลยว่าเขาคือแฟนของคุณอารมณ์ประมาณนี้นะราศีพฤษภอ่ะงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วราศีพฤษภเองล่ะคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักบ้างในเดือนนี้นะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าราศีพฤษภเองรู้สึกเฉยๆเกี่ยวกับความรัก รู้สึกว่าช่วงนี้เงียบๆความรักก็เป็นไปตามปกติไม่ได้มีขึ้นหรือลง แต่ราศีพฤษภเองอะถึงแม้ว่ามันจะรู้สึกว่าความรักไม่ได้พัฒนาแต่จริงๆแล้วสำหรับราศีพฤษภ ความรักของเขาก็คือคนรักของเขาคนเดียวเขาไม่ได้มีคนอื่น ถึงแม้เขาจะไม่ได้คุยเยอะ ไม่ได้ติดต่อเยอะ ไม่ได้ทำอะไรมาก เขามัวใช้ชีวิตของเขาแบบเรียบง่ายสบายๆ แค่นั้นเอง แต่อย่างไรก็ตามเขาก็รู้สึกว่าคนรักของเขาคือที่หนึ่งเสมอ เขาหรือเธอคนนั้นคือที่หนึ่งของราศีพฤษภ แต่ราศีพฤษภไม่ได้ขยับอะไรเลย ไม่ทำอะไรเลย นิ่งเฉยมากเรื่องความรัก แล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไป คือก็เขารู้อยู่แล้วว่าเขามีแฟนแล้วก็จบ แล้วก็นิ่ง แล้วก็ใช้ชีวิตไป อารมณ์ประมาณนี้นะ แต่กลายเป็นว่าคู่ของราศีพฤษภรู้สึกเหมือนมีอะไรปิดบัง อาจจะเป็นเพราะราศีพฤษภนิ่งมากเกินไปนะคะ ดื่มด่ำกับความรู้สึก มีความสุขกับตัวเองในเรื่องง่ายๆอยู่นะราศีพฤษภ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขานึกว่าคุณกำลังทำอะไรหรือเปล่าเงียบหายไปแบบนี้นะ คือมันไม่เข้าใจตรงกันนะ ถ้ามีปัญหาก็แล้วมาดูคลิปนี้น่าจะพอเข้าใจแล้วนะว่าปัญหาคืออะไรลองแก้ดูนะคะอ่ะงั้นมาดูว่าไพ่จะแนะนำราศีพฤษภที่มีคู่แล้ว ว่าควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า เรื่องของการบอกเลิกกัน เรื่องของการทะเลาะกันแบบอยู่ๆก็ทะเลาะกัน3วัน5วันอย่างแรง เสียใจมากเหมือนแบบถูกทำร้ายจิตใจอย่างรุนแรง เรื่องพวกนี้มันจะเกิดขึ้นแต่ว่ามันไม่นาน เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นเพราะความสัมพันธ์ไม่พัฒนา จริงๆแล้วมันต้องลองทำให้ความสัมพันธ์มันก้าวหน้าพัฒนาขึ้น แล้วเรื่องพวกนี้จะหายไป เพราะว่าเขารักคุณมากหรือคุณรักเขามาก นั่นเองมันจึงเป็นต้นเหตุ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ราศีพฤษภ ที่ทะเลาะกันเพราะความสัมพันธ์ไม่พัฒนาเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น คุณอาจจะนิ่งไปนะราศีพฤษภพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมาหน่อยนะคะ ให้ความสำคัญกับคนรักขึ้นมาหน่อย ซื่อสัตย์แล้วนิ่งไปเฉยๆอย่างนี้ ผู้หญิงอาจจะไม่ค่อยพอใจนะคะอ่ะก็คิดซะว่าได้เรียนรู้นิสัยใจคอลึกๆในใจของแต่ละคนนะ เพื่อเอาไปปรับใช้แล้วมันจะได้ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีการทะเลาะกันอ่ะรู้ว่ามันจะเกิดการทะเลาะก็อาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จผ่านอุปสรรคปัญหาและพายุอารมณ์ไปได้นะคะสำหรับราศีพฤษภขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณค่ะ